สวัสดีค่ะ ช่องpa.d channel จะพามาดองกุ้ยช่ายใส่อะไรนะ หยวกกล้วยค่ะ ทำด้วยกันค่ะ ค่ะ มื้อนี้มาคั้นส้มผักแป้น หรือมาดองผักกุ้ยช่ายนะคะ ใส่หยวกกล้วยค่ะ อันดับแรกเฮาก็หั่นหยวกกล้วยแช่น้ำเกลือก่อน เดี๋ยวค่อยไปล้างผักแป้นค่ะ เดี๋ยวค่อยไปล้างผักแป้นให้สะอาด อันดับแรกเฮาก็มาหั่นหยวกกล้วยก่อนค่ะ ลงมือหั่นเลย สับๆๆ เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่หั่นหยวกกล้วยแช่น้ำเกลือแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ค่ะ บ่ต้องไปคะลน บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมัน เสร็จแล้วเฮาก็มาจัดการแกะใบที่เหลืองๆ ออกค่ะ ใบกุ้ยช่าย แกะใบเหลืองๆ ออก แกะดินออก แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยจะมาหั่น แล้วก็มาขยำกับเกลืออีกทีหนึ่งค่ะ ที่ล้างผักมาเสร็จแล้วก็มาหั่นค่ะ หั่นความยาวประมาณ 2 นิ้วค่ะ 2 นิ้ว ค่ะ จากนั้นก็โรยเกลือเลยค่ะ โรยเกลือลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ โรยเกลือลงไปแล้วก็ จากนั้นก็นำเอาหยวกกล้วยที่แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เอาเลือกเอาใย ดึงใยทิ้งค่ะ เอาแต่หยวกกล้วย ถ้ามีใยแล้วก็ดึงใยทิ้งไปค่ะ เอาแต่หยวกกล้วยค่ะ เอาไปลงไปรวมกันเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ขยำขยำค่ะ ขยำกดกดค่ะ กดลงไป แล้วก็กลับขึ้นมา แล้วก็กดลงไป ค่ะ เมื่อเข้าที่ดีแล้วก็ เนี่ยขยำขยำ ไม่ต้องขยำมาก ขยำมากไปจะทำให้มันเหนียวค่ะ ไม่กรอบ อันนี้เราจะทำให้สุก ให้เป็นแล้วก็กรอบค่ะ ไม่เหนียวค่ะ สูตรนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ อันนี้ทำกินเองนะคะ เอามือขยำ <laughs> ทำกินเอง แล้วเราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ เอาข้าวเหนียวมาจากอันเนี้ยกระติบเลยค่ะ เอาไปจุ่มน้ำหน่อยนึง จุ่มน้ำเกลือหน่อยนึง แล้วก็มาขยำค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วใส่กระปุกเลยค่ะ ใส่กระปุกแล้วก็กดลงให้แน่นค่ะ จากนั้นเราก็จะไปใส่น้ำซาวข้าวค่ะ ค่ะ เราก็จะล้างข้าวให้สะอาดก่อนค่ะ สักสองน้ำ ล้างให้สะอาดแล้วเราก็จะไปเอาน้ำที่เป็นน้ำค่ะ เราใส่น้ำซาวข้าวไปแล้ว ก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ 1 คืน เดี๋ยวตอนพรุ่งนี้เช้า สามารถรับประทานได้เลยค่ะ จะเปรี้ยวกำลังพอดีค่ะ กินกับป่น กินกับน้ำพริก กินกับพริกสดอะไรก็ได้ อร่อยแน่นอนค่ะ ตอนเย็นแล้ว ตอนเย็นวันใหม่แล้วค่ะ อุ้ย เป็นแล้วค่ะ ผักดอง ส้มผักแป้น หรือว่าดองผักกุ้ยช่ายค่ะ เนี่ย เป็นแล้ว หอม เปิดขึ้นหอมมากเลย มากินด้วยกันค่ะ อร่อยแน่ๆ เลย ค่ะ ส้มผักแป้นทำง่ายค่ะ ทำง่ายอร่อยได้ ผักในสวนค่ะ ถูกใจฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ